สิรภัทร กองแก้ว เลขที่3
เก็บขยะบนทางทุกชิ้น ดูแลพื้นดิน
นางสาวชาคริยา กองพล เลขที่24
รถซื้อแกงอะมันจะแรงได้ยังไง ไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา
ชนาพร ศรีเขาเลขที่ 34
รถซื้อแกงแล้วใครจะแซงก็ไม่ว่าจะถึงช้า
ลอยเอ้ยป่าขวใหญ่มาหอดแล้วป่าขวใหญ่
นางสาวธนชัยสำราญเลขที่30ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำเครื่องบินพลังยางกัน ไปดูกันเลย
ตัดโฟมขนาด 3 มิลลิเมตร กว้าง 54 เซน ยาว 12 เซน จากนั้นวัดขึ้นมา 5 เซน และตัดทำปีกทีละข้าง ทำแผ่นระดับยาว 18 เซนติเมตร กว้าง 7.5 เซนติเมตร ต่อมาเป็นการทำแผ่นดิ่ง โดยใช้ความกว้าง 10 เซนติเมตร และความสูง 9 เซนติเมตร ทำแกนตั้งปีกโดยใช้โฟมขนาด 5 มิลลิเมตร โดยความสูง 12 เซนติเมตร และความกว้าง 5 เซนติเมตร นำกระดาษทรายขัดบริเวณด้านหน้าของปีก เพื่อลดแรงปะทะของลม และอย่าลืมขัดบริเวณแผ่นหางและแผ่นดิ่ง เพื่อลดแรงปะทะของลมเช่นเดียวกันนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องมาประกอบแผ่นระดับกับแผ่นดิ่ง เข้าเป็นแผ่นหางนั่นเอง มาต่อค่ะ ตอนนี้เราก็มาประกอบลำตัวกันนะคะ เป็นประกอบปีกเข้ากับไม้นะคะ แล้วก็หางเข้ากับไม้นะคะ นี่ก็คืออยากรู้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดไม่มีใบพัดกับพลังยาง สรุปผลที่ได้คือ
สภาพ
ก็คือเราทำทุกวิธีทางแล้วทุกคน มันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ ดังนั้นก็ต้องใช้ พลังยาง
กำลังเหนื่อยกำลังโตฉันจะโกให้กำลังใจ แต่โต ด้วยคำคำนี้
หัวตัดลงก่อนเลย
สม น้ำหน้า สม น้ำหน้า
Look so broken when you cry. Oh, and then I say goodbye. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June.
ถึงมันจะบินไม่ขึ้น แต่ยังไงก็ ภูมิใจละสุดความสามารถของตัวเองแล้วเหมือนกัน นี่ใคร ใครจะยอมแพ้ง่ายๆล่ะ แล้วก็บินจนได้เลยสิทุกคน ภูมิใจมาก ภูมิใจสุดๆเลยอะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า